Lakoi DotA2 สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาพบกับอีกฮีโร่หนึ่งครับที่มีคน request มานะครับ ก็คือ Chaos Knight Mid โดย Topson นะครับ ผู้ซึ่งได้แชมป์ TI 2 ครั้งแล้วเล่นตัวไหนกลางก็ได้นะครับเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า Chaos Knight เนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ เก่งขนาดไหนแล้วก็ Topson เล่นเลนกลางเอาไว้ยังไงนะครับ ไปดูกัน ระหว่างดูคลิป Lagoi เดี๋ยวถ้ามีของกินเล่นก็คงจะดีใช่ไหมครับ คลิปนี้เรามีผู้สนับสนุนคือ Bake Made นะครับร้านขายคุกกี้ homemade ออนไลน์ส่งตรงถึงบ้านคุณนะครับ homemade จริงๆนะครับทำในบ้านผมนี่แหละนะฮะ คุกกี้คุณภาพดีนะวัตถุดิบคัดสรรอย่างดีมีหลากหลายรสชาติด้วยนะครับ ซื้อฝากตัวเองฝากแฟนฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องฝากญาติได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจาก Lagoi เนี่ยได้ส่วนลด 5%ด้วยนะครับ ดูรสชาติต่างๆ แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook Instagram Line Bake Made BKK ที่ขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเห็น Topson เล่น Chaos Knight mid ก็เลือกตัว mid ที่ดูเพี้ยนไม่แพ้กันนะครับอาจจะดูเพี้ยนกว่าอีกก็คือ Oracle mid นะครับ เอาจริงเอาจริงผมว่าเพี้ยนหนักกว่า CK อีก Oracle mid เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ Topson เนี่ยตอนนี้ก็เลนมันก็ค่อนข้างสบายนะ เอาจริง Chaos Knight เป็นตัวที่ยืนเลนเก่งมากอยู่แล้วด้วย skill 3นะครับ skill ตี cri นี่แหละ อย่างเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันตี cri ใส่ creep แล้วก็ดูดเลือด skill critical เนี่ยครับ cri เนี่ยนะเป็น skill cri แบบพิเศษที่ไม่ได้เป็นโอกาสอะแบบ 20% cri ไม่ใช่แต่ว่าเป็น cooldown แทนนะครับ ก็คือถ้ามันมี cooldown เนี่ยก็คือการันตี cri ในครั้งต่อไปแน่นอนนะครับ แล้วนอกจาก cri เนี่ยมันก็จะดูดเลือดด้วย ซึ่งไอการดูดเลือดกับการ cri เนี่ยก็จะแรงขึ้นตาม level skill นะแต่ cooldown เท่าเดิมคือ 4 วิ ซึ่งการที่ Chaos Knight เนี่ยมันเหมือนมีดูดเลือดติดตัวมาตั้งแต่เวล1จากการที่เราอัพ skill Chaos Strike เนี่ยก็คือ skill cri นี่แหละ ก็เลยทำให้มันยืนเลนดีมากแล้วก็แค่วิ่งวิ่งไปตบวิ่งไปตบ ได้ทั้ง damage ในการ last creep ด้วยนะครับ last creep ก็ง่ายขึ้นนะครับได้เลือด regen ในเลนด้วยนะครับ Oracle เนี่ยก็กด Chaos Knight ไม่ได้นะแต่ตัว Oracle เองเนี่ยก็มี skill 3 ของเขากับ skill 1 เป็น skill ทำ damage ซึ่งเขาสามารถใช้ last creep ได้ตลอดอย่างเมื่อกี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย score creep ของเลนกลางเนี่ยก็เลยจะเห็นว่ามันสูสีกันนะ เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ย deny ไม่ได้นะแต่ละฝ่ายมี skill ในการ last creep ทั้งคู่ จังหวะนี้อยู่ดีๆ Oracle ก็โผล่มาครับ Topson ดูดเข้ามาทุบด้วย Reality Rift นะครับแล้วก็ไล่ทุบต่อนะครับ skill 2นะครับที่มันดูดมาเมื่อกี้นะครับ Reality Rift เนี่ยก็คือจะดูดเป้าหมายมาตบนะครับแล้วก็ลดเกราะแป๊บหนึ่งนะครับแค่นั้นนะครับแต่เอฟเฟกที่พิเศษมากๆของ skill 2เนี่ยคือ ถ้าเรามีร่างปลอมเนี่ยมันจะรวบเอาร่างปลอมที่อยู่ใกล้ๆเราอะมาลุมตบเป้าหมายด้วยนะครับอันนี้มันเหมือน combo กันเองกับ ulti ของ CK นะทำให้ Chaos Knight เป็นตัวที่แบบเวลามี illusion อะจากอะไรก็ได้นะจริงๆไม่ต้องจาก ulti ก็ได้จาก Manta หรือจาก rune อะไรเงี้ยน่ากลัวมากนะเพราะมันสามารถฟลุปเข้ามาแล้วก็ illusion ทุบพร้อมกันปรับอะไรเงี้ยคือแรงมากนะแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็จะยังไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า cooldown ยังเยอะอยู่แล้วก็ skill นี้เนี่ยช่วงหนึ่งเคยมี slow แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับมันก็ยิ่ง Chaos Knight มันเป็นตัวที่ง้างนานอะ Attack Speed มันไม่ค่อยเยอะมันเป็นสาย strength อะ รวบมาปุ๊บกว่าจะทุบอ่ะบางทีเป้าหมายก็เดินทิ้งระยะออกไปแล้วนะครับก็เลยจะไล่ตีไม่ถนัด ตราบใดที่เรายังไม่อัพ skill 1มาเนี่ยก็จะยังฆ่าแบบ solo queue ไม่ได้นะครับมันไม่มี slow อย่างอื่นแล้ว เนี่ยครับดูดมาทุบเปี้ยงเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่ทุบต่อก็ประมาณนี้นะเมื่อกี้ก็เป็นเหมือนตอด หยุดยา mana เขาเฉยๆนะแล้ว skill 2เนี่ยยิ่งอัพเยอะขึ้นก็ยิ่ง cooldown น้อยลงอัพเต็มเนี่ย cooldown เหลือนิดเดียวเองแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับก็ดูดมาทุบดูดมาทุบมันก็จะยังไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ เรื่องของไอเทมเนี่ย Topson ขึ้น Helm of Iron Will มาเป็นชิ้นแรกเลยนะครับเอา armor เอา regen มาช่วยยืนเลนเพิ่มไปอีกนะครับแล้วก็เจาะ Armlet ต่อซึ่งก็เป็นไอเทมหลักชิ้นหนึ่งที่ CK ออกกันบ่อยนะครับมันเป็นไอเทมของสาย strength น่าจะเห็นได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เป็นฮัสกาแล้วคือสาย strength ที่เป็นตัวแบบเน้น damage ซะหน่อย Armlet ก็จะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับยิ่งตัวที่มันมีดูดเลือดที่มันเจ้ากับการลดเลือดตัวเองของ Armlet ได้นะมันก็จะยิ่งมีประโยชน์อย่างเช่นฮัสกาที่มันรีเลือดเด้งสู้หรือ CK ที่เนี่ยมันมีดูดเลือดติดตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะใช้ Armlet ได้ดีนะครับ สำหรับคนที่ดูแข่งอย่างเดียวไม่ได้เล่นเนี่ยก็อาจจะพบว่า Chaos Knight เป็นฮีโร่ที่แบบแทบไม่เห็นเลยนะในทัวร์นาเมนต์อ่ะคือผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าคนที่ดูแต่การแข่งอ่ะอาจจะไม่คุ้นหน้ากับฮีโร่ตัวนี้ด้วยซ้ำแบบแทบไม่เคยเห็นนะเพราะว่าด้วยลักษณะของฮีโร่เนี่ยมันสุ่มดวงหลายอย่างอ่ะ <laughs> แบบ skill 1ก็สุ่มเวลา stun ใช่ป่ะไอ้ skill 3เนี่ยมันก็สุ่ม damage crit นะ crit แรง crit เบาก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันแล้วนอกจากการสุ่มเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็น carry ที่ฟาร์มช้าด้วยแล้วก็ ulti เป็น skill หลักในการ fight คือถ้า ulti cooldown หรือ illusion โดนบึ้มเนี่ย ก็คือจะง่อยเลยนะใน team fight นะก็เป็นฮีโร่ที่แบบ จุดอ่อนหลายอย่างซึ่งมันถูกแก้ได้ง่ายจากศัตรูอะแล้วถ้าอยากจะใช้ฮีโร่ illusion เนี่ยมันก็มีหลายตัวที่เป็น choice ที่ดีกว่า CK แบบพวกนากา PL พวกเนี้ยมันก็เป็นฮีโร่ illusion เหมือนกันที่ฟาร์มไวกว่าด้วยซ้ำหรือถ้าเป็นฮีโร่สาย strength เนี่ย Lifestealer เนี่ยก็ carry เก่งกว่าเยอะเลยในช่วงนี้นะเพราะว่ามัน เหมือนมี Black King Bar ติดตัว team fight โคตรเก่งนะครับในขณะที่ CK เนี่ยเป็นฮีโร่สาย strength เน้น illusion ก็เลยดูแปลกๆที่จะไปออก Black King Bar ซึ่งบางเกมเนี่ยการที่เราไม่มี Black King Bar เนี่ยก็ทำให้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะแยกร่างมาแล้วโดน skill ปับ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 ตัวจริงก็โดนหยุดกด skill 2ไม่ได้ก็รวบไม่ได้อะไรเงี้ยร่างแยกก็ไม่ได้ตีด้วยนะ ยังไงก็ตามอย่างที่สาธยายว่าในทัวร์นาเมนต์มันไม่ดียังไงเนี่ยแต่ใน Public Game เนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ทีมเวิร์กกันมากเท่าในทัวร์นาเมนต์เนี่ยฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ ถือว่าดีนะตัวหนึ่งเลยนะแล้วถ้าอยู่ในมือคนเล่นที่เล่นเป็นเนี่ยคือแทบจะเรียกได้ว่า auto win เลยเพราะว่าถ้าเราเหมือนรู้จุดไอเทมเราฟาร์มไว เราแบบไม่มีใครสู้เราได้เลยนะคือรวบตีตายเรียงตัวได้เลยนะเพราะมันครบเครื่องอ่ะมี stun ด้วยอ่ะมี stun มีดึงด้วยคือมันเป็นตัวที่พูดว่าไงคือมันสามารถแบบ แบกได้ด้วยตัวคนเล่นอ่ะตัวคนเล่นถ้าเล่นเป็นอ่ะแบกทีมได้ด้วยตัวคนเดียวพึ่งเพื่อนไม่เยอะถ้าเรารู้ว่าโอเคกด ulti ตอนไหนแล้วก็เล็งตัวไหนก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวครับตอนนี้ครับ Topson ครับก็เริ่มฟาร์มป่าแล้วครับกด skill 2ใส่ creep ป่าด้วยนะเพื่อลดเกราะ creep ป่าก็ทำให้เราตีแรงขึ้นก็เพิ่ม damage เราไปในตัวนะครับเลเวล7เนี่ยอัพ skill 3 Chaos Strike เต็มเลยนะเพราะว่าเอา damage ในการ crit แล้วเอาเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดพออัพเต็มปุ๊บเนี่ยมันดูดเลือดแรงมาก ulti กับ skill 1เนี่ยไม่อัพเลยนะเพราะว่า skill 1เป็น skill แบบเป้าหมายเดียวอะยังไม่ fight ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับส่วน ulti นี้ยิ่งหนักเลยคือถ้า illusion มันเก่งตาม item ด้วยไงช่วงที่เรายังไม่มีของเนี่ยก็ไม่ต้องอัพนะครับต้นเกมก็อย่างที่เห็นเลยครับเน้นอัพ skill 3กับ skill 2นะครับเพื่อมาเร่งฟาร์มจนเนี่ยครับเป็น armlet ชิ้นแรกมาเลยครับ7นาทีนะ armlet แบบเปล่าๆยังไม่มีอะไรอย่างอื่นด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ Topson ก็ยังคงฟาร์มป่าสลับกันในเลนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นี่ครับมีการได้ rune illusion มาเอา rune illusion เนี่ยไป last creep ในเลนด้วยนะไปฟาร์ม creep ในเลนเนี่ยแล้วตัวจริงก็ฟาร์มป่าก็ได้เงิน2ทางนะครับ Chaos Knight เนี่ยด้วยความที่ 1 มันไม่มี skill หมู่เลยนะแล้วก็ไม่นิยมออกของเร่งฟาร์มด้วยไม่นิยมออก Battle Fury กับค้อนสายฟ้าอะไรเงี้ยเพราะมันไม่เข้ากับคอนเซปต์ฮีโร่สักเท่าไหร่นะก็เลยเป็นฮีโร่ที่ฟาร์มแบบ โดยการตีทีละตัว มันก็จะดูช้านะครับมันจะดูช้ามากแล้วถ้าเกิดเราแบบโฟกัสเสียไปแป๊บนึงมันก็จะยิ่งช้าไปเลย Chaos Knight กับ Huskar เนี่ยจริงๆคลิป2คลิปต่อกันนี่คอนเซปต์คล้ายกันมากเลย ต่างกันอย่างเดียวคือ timing Huskar มันจะไวกว่าหน่อยแต่ Chaos Knight มันจะดึง late ได้มาก ผมว่า late game Chaos Knight เก่งกว่า Huskar โดยเฉลี่ยนะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือมัน skill ช่วยฟาร์มมันแทบไม่มีอ่ะมันต้องตี creep เรียงตัวไปเรื่อย ซึ่งเท่ากับว่ามันจะใช้เวลาฟาร์มแบบนานกว่าพวกแบบ Anti-Mage อะไรเงี้ย Anti-Mage มันตีแป๊บๆ creep ตายทั้งกลุ่มแล้วอันนี้ไม่ใช่ไงก็ฟาร์มแบบเน้นๆต่อไปนะตี creep lane หมดเดินเข้าป่าตอนนี้มี item creep ป่า Iron Talon มาด้วยนะมาช่วยฟาร์ม creep หนักเข้าไปอีกนะเปิด armlet ทุบ creep เพิ่ม damage ก็จะประมาณนี้แหละ10นาทีแรกเนี่ยคือฟาร์ม 100% เลยนะครับ score kill death assist 0-0-0 นะแล้วก็ได้ power tread มาแล้วนะครับ จังหวะนี้ได้ rune haste ครับก็เลยมีความพยายามฆ่าครั้งแรกครับใช้ Killing Blade ตัดต้นไม้ของ Nature Prophet นะครับแล้วใช้ rune haste วิ่งไล่ฟาดนะครับ Nature Prophet ก็หนีไม่ได้นะครับโดนไล่ทุบตายนะครับเป็น kill แรกของเขานะครับแล้วนี่ครับทีม Dire อยู่ใกล้ๆพอดีครับมารวบ Timbersaw มาไล่ตบต่อแต่นี่ครับจะเห็นว่าตบ Timbersaw ไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้อง <laughs> เลิกนะครับหันมาตบ creep แทน ถามว่า Topson อัพ ulti มา1เวลใช้ทำอะไรครับใช้ฟาร์มแบบนี้นะครับนี่ครับแยกร่างด้วย ulti ครับฟาร์ม creep เลยนะครับกด skill 2รวบ creep ตัวใหญ่สุดมาลุมตบด้วยเพราะว่ามันลดเกราะนะครับ ulti Phantasm เนี่ยจะแยก illusion ออกมาอีก3ตัวนะครับแล้ว illusion ของ CK เนี่ยก็คือมันจะเก่งเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็น illusion จาก ulti นะแล้วใน patch ใหม่เนี่ยก็จะมี illusion ที่เป็นแบบ โดนจำแนกออกมาอีกประเภทหนึ่งคือเป็น strong ลิ้นพันกัน Strong Illusion นะครับ แปลไทยว่าร่างแยกที่แข็งแกร่งนะ ก็คืออันนี้แหละ ulti ของเราเนี่ย ก็คือร่างแยกที่แข็งแกร่งเนี่ยจะไม่สามารถแบบโดนพวก skill ที่ทำลายร่างแยกในทีเดียวอย่างเช่น Hex แล้วแตกอะไรเงี้ย มันก็จะไม่โดนแบบนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนเป็น buff นิดหนึ่งอะทำให้ CK มันไม่โดนแก้ทางโดยแบบไลออนที่มัน Hex หายตัวหนึ่งดูด mana หายอีกตัวหนึ่งคือแล้ว stun หมูได้อีกคือเจอไลออนนี่ CK แทบเป็นง่อยเลยนะถ้าเกิดไลออนเล่นดีๆนะ ซึ่งไอ้ที่มันมี Strong Illusion เข้ามาเนี่ยก็ช่วยได้ แต่นี่ครับก็จะเห็นว่า อัพมาฟาร์มแหละในเวลแรกนะก็กด ulti ฟาร์มเร่งฟาร์มไปเลยเพราะว่าถ้ามานั่งตบเองเนี่ยมันช้ามากนะยิ่ง creep Ancient เนี่ยเลือดมันเยอะเมื่อไหร่จะตายใช่ปะ แล้วนี่ครับวิ่งมาหาเจอเฟสครับรวบมาเปิด armlet ตีตีตัดต้นไม้ตีมีเพื่อนช่วยครับจังหวะนี้ก็ได้ kill ไปนะ แยกร่างฟาร์ม creep ป่าเหมือนเดิมครับโอ้โหแบบ ulti cooldown มาก็ใช้ให้คุ้มอะนะ อัพมาเลเวล2แล้วด้วยนะร่างแยกนี่ตี 70%ละคือถ้าอัพ ulti level 3เนี่ยร่างแยกจะตี 100%คือตีเท่าตัวจริงนะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นร่างปลอมที่โหดที่สุดในเกมแล้วล่ะของ Chaos Knight นะครับ เนี่ยก็เอาร่างแยกไปฟาร์มนะแล้วเร่ง item Heart เต็มที่เลยนะครับ item Heart เนี่ยโคตรสำคัญนะกับ CK นะมันจะเพิ่มเลือดเราให้แบบทะลุขีดจำกัด จังหวะที่เพิ่งได้มาเนี่ยจะไม่มีใครฆ่าเราได้เลยเพราะเลือดเราจะแบบ2-3 พันนะแล้วก็ Illusion ก็จะเลือดเยอะมากด้วย คือทำให้ร่างปลอมเราเนี่ยฆ่ายากขึ้นนะครับ Faceless Void ก็โดนฆ่าไปนะครับในจังหวะนี้นะครับคือทีมเนี่ยไปบวกกัน 4 คนโดยที่ไม่มี Topson นะครับคือสร้าง space ให้ CK แหลกลาเลยเกมนี้นะครับตอนนี้เนี่ย Chaos Knight ฟาร์มเยอะจนผมค่อนข้างมั่นใจว่าต้องมีคนหลับไปแล้วแน่ๆนะเพราะว่า ไม่มีการสู้จาก CK เลยนะ <laughs> คุยกับ creep อย่างเดียวนะ ถ้าใครหลับก็หลับไปก่อนนะเดี๋ยว Topson ได้ item พร้อม fight เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมปลุกนะฮะ <laughs> Morphling ครับ warp มากันป้อมบนปุ๊บ Topson โยกเลยครับ warp มาข้างล่างแทนนะมาฟาร์มต่อเลยนะครับ คืออยากได้ Heart จริงๆนะครับ Faceless Void เกมนี้เนี่ยก็เขาก็ฟาร์มของเขาอยู่นะ แต่เขาก็แบบเหมือนมี chrono เขาก็ไป fight ได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วเมื่อกี้ใช้ chrono แล้วโดนฆ่าไปก็ต้องฟาร์มต่อเหมือนกัน แต่เนี่ยครับคือเกมนี้เอาจริง Topson เล่นเลน mid แต่เหมือนเป็น position หนึ่งเลยอะคือ <laughs> ไม่ได้ทำเกมเท่าไหร่นะดูไม่ใช่ Topson ที่เราคุ้นเคยเท่าไหร่เนอะ Topson ที่เราคุ้นเคยต้องแบบไปวิ่งไล่ฆ่าคนตั้งแต่เวล6แล้วอะแต่เนี้ยเวล14แล้วยังฟาร์มอยู่เลยนะ แต่นั่นแหละคือเขารู้ timing ฮีโร่ไงคือเขาไม่ได้เล่นมั่วๆนะ อย่าลืมนะครับ ulti มาเมื่อไหร่กดทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งนึงครับ ulti cooldown มาปุ๊บครับเปิด armlet ก่อนเราแยกร่างออกมานะครับ อย่าลืมเปิด armlet ก่อนด้วยเพราะว่าร่างแยกจะเก่งขึ้นมันมี strength มากขึ้นจาก armlet นะครับก็เปิด armlet ก่อนแล้วค่อยกด ulti แล้วก็ส่ง ulti ไปตี creep แล้วตัวเราเองก็วิ่งออกมานะครับมันน่าจะเริ่มอันตรายแหละในโซนนั้นนะให้ร่างปลอมฟาร์มแทน ฟาร์มจนทีมเสียเปรียบหนักเลยครับช่วงนี้ครับการเงินตาม 5,000 แถม Morphling ครับมี Aegis ด้วยนะครับ Morphling เนี่ยก็น่าจะเป็น EG RTC นะคนนี้นะครับ OG No Tail ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยเฮ้ยทำไมเกมนี้มันมี ซูเปอร์สตาร์เยอะจังวะเนี่ย แต่ก็อย่างที่เห็นครับใกล้ได้ heart แล้วนะอีกนิดเดียวนะครับอีกประมาณ500ก็จะได้ heart แล้วนะครับ ก็อดทนกันอีกนิดนึงนะครับ Topson เงินพอปุ๊บเดินมาซื้อ heart เท่านั้นแหละ active ทันทีนะครับมีการมาวิ่งไล่ฆ่ากับเพื่อนครับเปิด Moonlight เข้ามารวบ Nature's Prophet มาครับแล้วไล่ตบกับ Faceless Void นะครับ เป็นครั้งแรกในเกมนี้ที่2ฮีโร่2ตัวนี้อยู่ข้างกันนะครับ Void กับ CK นะ ได้ฆ่า Nature's Prophet เสร็จทุบป้อมต่อแล้วเอาล่ะตอนนี้ทุกคนตื่นได้แล้วนะครับมันได้ heart แล้วครับตื่นได้แล้วนะหลังจากฟาร์มมา18นาทีนะครับ ไล่ฆ่ารูบิกต่อจังหวะนี้รูบิกครับพลิ้วอยู่นะครับใช้ ulti ด้วยท่านก็เลยเอาตัวรอดไปได้แต่ Topson เนี่ยกระหายอยากไฟมากนะว้ามากลางมาอัด Morphling ต่ออีก stun เขาครับแล้ว ulti เลยครับลุมทุบเปรี้ยงเปรี้ยงแต่ทุบไม่ค่อยเข้านะครับ มีการเอาร่างปลอมเดินหนี Timbersaw ด้วยเดี๋ยวโดนปั่นตายหมดนะครับ จากวันนี้ก็เลยฆ่า Morphling กับ Timbersaw ไม่ได้นะครับแล้วก็กด ulti ไปเปล่าอีกครั้งหนึ่งก็เอาร่างปลอมไปฟาร์มป่าแก้เขินไป Timbersaw เนี่ยไม่ค่อยกลัว CK เลยนะเพราะว่ามันเป็น damage กายภาพไงแล้วยิ่ง illusion ลุมตบเนี่ย Timbersaw ก็ยิ่งมี armor มากขึ้นอีกนะครับยิ่งไปเด้งเกราะให้เขาอีกนะครับ เนี่ยสังเกตว่า RTC ครับไม่ใช่ RTC <laughs> Topson เนี่ยไม่สนใจ Timbersaw เลยนะจะไล่ตบ support เขาอย่างเดียวนะ แต่วันนี้ Morphling ครับเสีย Aegis ไปนะครับ แต่ Topson เนี่ยไม่มี ulti แล้วนะครับก็เงือบๆหน่อยนะคืออย่างที่บอกครับ CK ไม่มี ulti เนี่ยมันจะอ่อนนะเอาจริงมันจะมีแค่ความเลือดเยอะแต่ว่ามันจะตบใครไม่ลดเลยอะโดยเฉพาะ Timbersaw นะครับ แต่วันนี้ Void Spirit ตายครับ Morphling ครับยืนตีบ้านแล้วครับ CK โคตรเหงานะครับตอนนี้ครับ นี่ครับรวบ Nature's Prophet เข้ามาครับแล้วพยายามไล่ตีครับเอา mana หมด stun ไม่ได้อีก เนี่ยครับปัญหามันมีหลายอย่างนะ <laughs> mana หมด stun ไม่ได้นี่ก็ปัญหาหนึ่งนะเพราะว่า stun มันก็ใช้ mana พอสมควรแล้วสาย strength mana น้อยนะครับ วิ่งไล่มาครับรวบ Oracle มาแต่ก็รวบมาเขาก็หนีไปได้อีกนะครับ พยายามวิ่งไล่วิ่งไล่ไม่ทันสักตัวเลย <laughs> โดนโยกจับเลยนะ เนียบรวบมาอีกรอบนึงครับแล้ว stun ครับ3วิ3วิ โอ้ย Oracle ulti แก้ stun ให้ Nature's Prophet นะครับโอ้โหฆ่าไม่ได้อีกนะครับ จะมารวบ Morphling ก็โดนเขา Adaptive Strike โอ้โหมันไม่เป็นใจสักอย่างโดน Mirana Arrow อีกเอายืนนิ่งๆไปอะยืนรอความตาย Faceless Void ครอบสวยนะครับครอบไม่โดนอาร์ทีซี่นะครับ <laughs> เขาไม่โดน Topson ผมเรียกสลับกันทำไมวะเนี่ยแล้ว Morphling นะครับตบแล้วได้ท่านตายแล้วเดี๋ยวนี้ CK ครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโดนรูบิกกอล์ฟครอบมาครอบเองอีกทีม Radiant ตายทั้งทีมนะนี่มันอะไรกันเนี่ยสำหรับ skill หนึ่งของ Chaos Knight เนี่ยก็คือการยิง stun ธรรมดานั่นแหละนะครับเพียงแค่ว่ามันมีกิมมิคก็คือมันจะสุ่ม stun กับสุ่ม damage สุ่ม stun เนี่ยระหว่าง2วิถึง4วิแล้วก็สุ่ม damage ก็ระหว่าง100กว่าๆถึง300อะไรเงี้ยนะซึ่งสุ่ม damage มันไม่ค่อยมีผลหรอกแต่ที่มีผลมากคือสุ่ม stun นะครับ2วิถึง4วิเนี่ยมันต่างกันเยอะไง เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ดวงมากๆนะว่าจะ stun แค่ไหนเนี่ย Timbersaw ครับโดน stun ไป3วิจาก Chaos Bolt นะครับ Mirana มา arrow ต่อครับรวบมาลุมตบเปรียบเปรียบเปรียบเข้าไปโอ้เจ็บอยู่นะแต่ว่ามี ulti Oracle save นะครับ แล้วตอนนี้ครับ illusion หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ครับวิ่งหนีสิครับเอื้อโดน Timbersaw เฉือนตายนะครับ นี่แหละคือความยากนะครับคือ Illusion ตายเมื่อไหร่ง่อยทันทีนะครับแล้วก็ถ้ารวบแบบสมมุติถ้าแยกร่างแล้วรวบตีปุ๊บเนี่ยแล้วมัน burst ฮีโร่ไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะโดนพวก skill เวทสวนเหมือนกันนะครับ เนี่ยมอฟลิงครับฆ่าเลเทนะครับ Void Spirit ตายอีกนะครับ อาร์เดซี่ยืนตบป้อมแล้วผมว่า replay นี้ต้องเป็น replay ที่เป็นของคลิปมอฟลิงแน่เลยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทีมไดแล้วก็ตบไปแหลกแล้วนะโอ้ยใช่ แล้วมอฟลิงของเรานะครับมี Ethereal Blade กับ Linken's Sphere นะโอ้โหเขาพร้อมที่จะ ชนะเกมนี้แล้วนะครับ Chaos Knight ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโดนมอฟลิงแบบ armor เยอะมากนะ morph agi จัดเต็มคือต่อให้เขา morph agi เลือดน้อยเลือดน้อยๆแบบเนี้ย CK ก็ตีไม่เข้านะเพราะว่ามันก็เป็นกายภาพอยู่ดีนะ วิ่งมาช็อตนี้ครับ stun มอฟลิงครับแต่ติดลิงเก้นนะ Faceless Void ครอบโคตรสวยโอ้โหมอฟลิงตายเลยครับ Faceless Void ครอบสวยมากครับมอฟลิงเมื่อกี้เหมือนไม่ได้เปิด morph ครับทิมเบอร์ซอโดนไล่ต่อครับแต่วันนี้ครับรวบมาดิ stun ทิมเบอร์ซอเปิดพายุนะครับ stun ดิ นี่2วิ รวบตีโอ้โหเลเคิล ulti ครับทิมเบอร์ซอพยายามวิ่งหนีแล้วช็อตนี้ครับพอสาย mana เยอะอยู่ครับไล่ support ดีไหมนี่รวบโอเลเคิลมาฟาดแม่มโอเลเคิลนี่แหละ เอาพระก่อนเรียบร้อยโอเลเคิลตายนะครับ นี่ท็อปสันตบดูเลือดเลือดเด้งขึ้นมาครับทิมเบอร์ซอเลือด regen มาเริ่มเยอะแล้วเมื่อกี้เลือดมันน้อยกว่านี้นี่ทิมเบอร์ซอพยายามหนีไปพลางปั่นไปพลางนะครับ Faceless Void ตบอยู่ท็อปสันเนี่ยอ้อมมากะจะเอา support ก่อนนี่มารวบทิมเบอร์ซอซ้ำให้เพื่อนลุมด้วย ได้ฆ่าจนได้นะต้องอาศัย Faceless Void ยืนช่วยทุบด้วยนะครับ จริงๆอ่ะจังหวะไล่อ่ะ Chaos Knight ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะเพราะว่า skill 2 cooldown มันนิดเดียวไงแล้วมันมี stun ช่วยด้วย stun ก็ cooldown ไม่นานมาก stun cooldown 10 วิเพราะฉะนั้นจังหวะที่แบบมันไม่ได้มีฮีโร่เยอะจังหวะที่เป็นแบบ 2-3 ตัวมันเก่งอยู่นะก็จริง CK มันมีความย้อนแย้งอย่างหนึ่งคือต้นเกมชอบฟาร์ม late game ชอบ fight แต่ชอบสู้กับศัตรูน้อยๆมากกว่าเยอะๆเพราะว่า skill เดี่ยวหมดเลยคือถ้าเจอศัตรู5คนเนี่ยมันก็รวบได้ทีละคนไงแต่ถ้าเจอ3คนมันก็ได้1ใน3ดีกว่าถูกปะ แต่ช่วงกลางเกมมันดันแบบ item มันยังไม่ full อ่ะมันก็จะแบบเหมือนได้อย่างเสียอย่างทั้งเกมอ่ะมันก็เลยอย่างเงี้ยแหละมันก็เลยไม่มีใครเล่นในทัวร์นาเมนต์ไง ครึ่งกลางทั้งเกมอ่ะเนี่ยครับรวบโอเลเคิลมาโคตรแรงนะครับตบโอเลเคิลแต่โอเลเคิลไม่ตายครับวิ่งหนีออกไปได้ทันนะครับไม่มีเพื่อนอยู่ต่อให้นะครับตอนนี้ท็อปสันครับพยายามจะไล่มาแต่โอเลเคิลครับหนีไปแล้วนะครับ ท็อปสันมี Moonlight Shadow อยู่ครับแต่แย่หน่อยครับโดนมอร์ฟลิงมาพยายามรวบรูบิกอัดแล้วอัดรูบิกตายได้ครับกับ illusion ที่เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ ท็อปสันครับจังหวะนี้หนีไม่ได้แล้วครับตายคืนนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ออก Heart นะครับเพราะว่า illusion ที่เลือดเหลือนิดเดียวเนี่ยก็มีมูลค่าพอๆกับ illusion ที่เลือดเต็มนะครับตราบใดที่มันยังไม่ตายเข้าใจใช่ปะเพราะว่า damage มันเท่ากันอ่ะ คือต่อให้ illusion เกือบตายอ่ะแต่มันยังไม่ตายแล้วเวลาเรารวบมันมาช่วยเราตีได้อ่ะมันก็แตกต่างนะครับอย่างเนี้ยเมื่อกี้รูบิกตายเพราะอย่างนั้นแหละเพราะ illusion มันเลือดเยอะ จังหวะนี้ทีม Radiant ครับเปิด smoke ออกไปที่ Roshan กันนะครับ Topson เพิ่งเกิดก็ warp มาซ้อนเพื่อนที่เลนบนนะครับความวุ่นวายครับยังไม่จบครับกับจังหวะนี้นะครับ Faceless Void ครับพุ่งเข้าไปใน Roshan นะครับคือสวยมากนะ Faceless Void เล่นสวยมากจังหวะนี้ไปครอบ Morphling นะครับเนี่ยแล้วก็ทุบ Morphling เปิด Manta ลุมทุบ Morphling ตายคาหลุม Roshan นะครับ Topson ครับก็เดินตามมาครับตอนนี้ Roshan เลือดเหลือก็กระปึงเดียวนะครับ Topson ก็เลยตัดสินใจแบบแน่วแน่นะครับนี่ฮะเข้า Roshan ก่อนเลยนะ <laughs> เอาให้ได้ก่อนนะ Morphling ครับซื้อเกิดมานะ นี่ครับ Topson ได้ Aegis ไปครับ แล้วก็วิ่งไล่ศัตรูนะครับ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักแล้วค่อยสวนเนี่ย Moonlight Shadow นะวิ่งออกมาทั้งทีมเลยทีมเวิร์กดีจัดนะครับแล้ววิ่งสวนเข้ามาใหม่ครับและแน่นอนครับเอา support ก่อนนะครับ stun Oracle 3วินะครับด้วย Chaos Bolt นะครับสวยมากนะครับ คือไล่แนวหลังก่อนอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าตบกับตัว core ตบไม่เข้านะครับคือตบ Timbersaw กับตบ Morphling ไม่มี ulti ตบไม่ลดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยครับ stun เขา4วิแต่โดน Elder Titan หลับก็เลยยืนมองหน้ากันแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เพื่อนเขาเนี่ยก็จัดการ Timbersaw ไปได้แล้วนะครับก็เลยสามารถมาไล่ Nature's Prophet ต่อได้ครับเนี่ยทุบปากปากเรียบร้อยนะได้ไป3ตัวนะครับ ก็เป็น fight ที่งามๆนะครับโดยทีม Radiant นั่นเองนะครับคือจังหวะนี้เรียกได้ว่าสวยทั้งทีมนะครับตั้งแต่ smoke มาแล้วแล้วก็ไล่ได้ทีละตัวเลย Topson เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้จะไปออกของเพิ่มเลือดมากกว่านี้นะเพราะตอนนี้เลือดก็โคตรเยอะแล้วนะเลือด 4,700 นะเปิด armlet ทิ้งไว้ได้แล้วอ่ะเพราะมีทั้ง armlet บวก strength มีทั้ง Heart Power Treads strength มี talent บวก 15 strength talent all stat อีก 5 คือ talent เวล10กับเวล15เนี่ยก็ได้เลือดทั้งคู่นะครับ คือเลือดพอแล้วอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะออกต่อก็คือเป็น Silver Edge นะครับเอามาเป็นการหายตัวเข้าหาศัตรูได้แบบ ล้วงแนวหลังได้ง่ายขึ้นแล้วก็แน่นอนปิด passive นะครับทำให้ฆ่า Timbersaw ตัวปัญหาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ talent level 20 ของ Chaos Knight เนี่ยเราอัพได้ตามสถานการณ์นะครับ talent ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือ skill 2เนี่ยทะลุต้านเวทได้ก็คือเวลามีฮีโร่ศัตรูที่เปิด Black King Bar เราก็จะสามารถรวบเขามาตบได้นะครับหรือเจอ Juggernaut ที่มันชอบ Blade Flurry อะไรเงี้ย และนี่ครับเจอ Rubick ครับ stun 3วิรวบปรับเข้าไปครับหายเลยนะครับนี่แหละคือแบบอุดมคตินะครับนี่แหละคือการเปิด fight ในอุดมคติของ Chaos Knight ครับคือเรารวบตัวดึงก่อนแล้วก็ตัวนั้นตายไปเลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ มันจะดีกว่านี้อีกถ้ามีเพื่อนให้ไล่ต่อแต่ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะแล้วเนี่ยครับ ulti เนี่ยเขาก็จะอยู่นานขึ้นเพราะว่าเขาอัพ talent ฝั่งขวามาครับบวก10วิ Phantasm Duration นะครับก็ทำให้ ulti เนี่ยอยู่นานขึ้นอีกนะก็แน่นอนนะยิ่ง ulti อยู่นานก็ยิ่งดีนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัพ talent เวล20ก็คือถ้าเราไม่ได้ต้องการจะรวบตัวไหนเป็นพิเศษทะลุต้านเวทอ่ะก็อัพด้านขวาเอาไว้นะ แต่ไอ้รวบต้านเวทเนี่ยก็มันก็จะต่างเยอะมากถ้าเกิดเราเจอฮีโร่ที่มันพึ่งพาพวกนั้นอ่ะ ทีมไดการเงินยังนำอยู่ 8K นะครับแล้วจังหวะนี้ครับเพื่อนเขาครับวิ่งไปเจอ Timbersaw ในป่านะครับ Void Spirit ไล่ Oracle มาแล้ว Faceless Void ก็ครอบสวยอีกแล้วนะครับ Morphling ครับเปิดรี strength ทันนะครับช็อตนี้ครับ Faceless Void ตบโคตรแรงครับแต่ Morphling ครับไม่ตายคาโดมนะครับ Chaos Knight ครับวิ่งเข้า fight มาทีหลังนะครับ วิ่งมาช่วย Faceless Void นะครับแล้วเนี่ยครับ ดึงมาหา Rubick นะครับแล้ว Rubick ครอบสวนมานะครับ <laughs> โอ้โห Rubick มันครอบ Chrono เก่งมากเลยแต่เอา Rubick โดน arrow รวบมาฟาดอีกทีหนึ่งแล้วคลิด้วยนะครับตายนะครับ ในขณะที่ Faceless Void ครับไล่ตบ Nature's Prophet อยู่ support ของทีม Dire เนี่ยโดนล้วงยับเลยนะ Nature's Prophet เนี่ยมันเป็น offlane ด้วยเนี่ยไม่ใช่ support นะเนี่ยแบบตายง่ายมากนะมันจนไง อันนี้ครับ Timbersaw พยายามจะหนีไป Morphling ครับยิง shotgun สำเร็จหน้าตาย Topson วิ่งไล่ Oracle Oracle เปิดเท้าแมงมุม <laughs> หนีไปได้นะวิ่งเร็วจัดนะ Timbersaw โดนหลับนานมากครับ CK รวบมา stun ไปยาวๆโอ้โหนอนนะครับ Timbersaw เนี่ยยิ่งเกมนานเนี่ยความอึดมันก็จะยิ่งลดลงไปตามกาลเวลานะครับ30นาทีเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วสู้ช่วง20นาทีไม่ได้นะ ได้ Silver Edge มาแล้วนะโอ้โห item ชิ้นนี้ก็ถือว่าประโยชน์เยอะมากนะครบเครื่องนะครับได้ stat เพิ่มด้วยนิดหน่อยนะหายตัวได้นะได้ตีไวด้วยนะครับ Chaos Knight ก็ชอบนะตีไวเนี่ยถึงจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นก็ชอบนะ ที่บอกไม่ได้ชอบขนาดนั้นเพราะว่าไอ้ cri ของเราอ่ะมันเป็น cooldown ไงเพราะฉะนั้นต่อให้เราตีไวแค่ไหนอ่ะ มันก็ติด cri ด้วยความถี่ที่เท่ากันเนอะ แต่แน่นอนตีไวขึ้นมีประโยชน์เพราะว่ามันจะทำให้แอนิเมชันเราลื่นขึ้นคือปัญหาของ Chaos Knight เนี่ยคือเรื่องแอนิเมชันนี่แหละเพราะมันง้างนานมากคือถ้าคนที่เล่นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันง้างนานแค่ไหนคือยิ่งช่วงต้นเกมอ่ะจะชัดเจนมากเลยคือรวบมาแล้วนะแต่แบบกว่าจะตีมันก็เดินไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราตีเร็วขึ้นเนี่ยเราจะไล่เป้าหมายได้สะดวกขึ้นด้วยนะเจ้าวันนี้ครับ Chaos Knight ครับเปิด ulti แล้ววิ่งรวบเข้ามาจากทางด้านหลังไฟนะแต่ Faceless Void เนี่ยตายไปซะแล้วนะก็เลยต้องแบบสละเรือนะครับ <laughs> ทิ้งแผนนะครับทิ้งแผน ulti เข้าข้างหลังนะครับแล้วก็เอาร่างปลอมวิ่งหนีมาด้วยนะ แต่ก็ยังคงซุ่มไม่อยู่นะเพราะแน่นอนถ้าเจอ support เนี่ยก็รวบเก็บได้อยู่นะครับ Faceless Void นี่ buyback มาเลยนะในช็อตนี้ครับ Topson เนี่ยต้องใช้ให้คุ้มหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้ ulti จังหวะนี้เนี่ยก็จะ cooldown อีกนานครับแล้วเดินมาหายตัวมาเจอรูบิกรวบมาปรับเข้าไป stun ด้วยรูบิกตายเลยนะครับ นี่แหละคือ Silver Edge นะครับหายตัวมารวบดึงรวบให้ support ไม่รู้ตัวครับแล้วก็ดึง Nature's Prophet มารวบตบต่อแล้วเนี่ยโดนขังอัดป่าตบแบบรัวมากมี ulti Oracle ดึงไว้แล้วโดน stun อีกอู้แล้วโดน Earth Splitter อีกอู้ Nature's Prophet คือมึงตายแน่นอนนะครับเรียบร้อยแล้วหายครับรวบ Morphling มาทุบทุบเรียบร้อยครับ triple kill แล้วครับโอ้โหสวยมากครับจากนี้ สวยจริงครับเปิด ulti รอแล้วก็พอเพื่อนเข้าก็วิ่งเข้ามาพร้อมร่างปลอมนะครับ Timbersaw เดินหนี arrow โดนไกลมากคุมินาน่าคนนี้ธนูโคตรแม่น เรียบร้อยนะครับตาย4นะครับ อุ้ยมิลาน่าแบบเด่นมากเลยหลายหลายช็อตแล้ว arrow เนี่ย ชนะ fight ติดกันหลายทีเลยครับตอนนี้ครับจากเสียเปรียบประมาณ 15,000 ได้นะครับตอนนี้ก็กลับมาแบบการเงินเท่ากันแล้วนะครับแล้วทีม Dire เนี่ยตัวฮีโร่มันเนี่ยเป็น timing ช่วงต้นๆหลายตัวอย่างเช่น Timbersaw อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Nature's Prophet offlane ที่ไม่รวยเนี่ยมันก็จะประโยชน์ค่อนข้างต่ำนะ Nature's Prophet เนี่ยจริงๆเป็นตัวที่แบบถ้าเกิดเล่นเป็น offlane เนี่ย การเงินต้องแบบต้องเยอะพอสมควรเหมือน replay ที่เซฟเล่นอ่ะแบบ เกมนั้นเหมือนรู้สึกแทบจะเงินหนึ่งเลยอ่ะมันต้องประมาณนั้นถึงจะมีประโยชน์เนี่ยครับจังหวะนี้ Topson ครับขึ้นบ้านมาพร้อมเพื่อนครับ แล้วรวบ Oracle มาครับนี่แนวหลังใช่ไหมโดน stun 3วิตายคา stun ยังไม่จบเลยนะเมื่อกี้ครับ support 2ตัวหายไปแล้วนะ กลับมาทุบป้อมต่อนะครับเฟลดวอยนี่ก็ซ่านะครับเฟลดวอยนี่ก็เริ่มซ่าแล้วมี Manta Diffusal คริไม่ได้มี Black King Bar ด้วยซ้ำนะเฟลดบอย ซ่าจัง <laughs> แต่ก็ถึงว่าก็เลยตายบ้างนะครับ เฟลดบอยเกมนี้แบบเน้น damage เหมือนกัน เพราะเขารู้ว่าทีมต้องการ damage ไง Topson พิมพ์มาตอนหนึ่งว่า we need damage นะ เนี่ยครับลุมตบ Timbersaw กันต่อครับ หายนะ Timbersaw หายจริงนะครับ แล้วนี่ครับไม่ให้โอกาสแล้วตบ tier 4แล้ว ulti ตบป้อมนะครับ ulti CK นั่นแหละตบบ้านโคตรดีนะครับแล้วร่างปลอมมาตบเท่าตัวจริงไงเนี่ยรับรับรับแหกหมดอ่ะเป็นตัวแดดบ้านที่แบบสะดวกสะดวกใจมากอะบอกเลย รวบ Nature's Prophet มาครับ stun ได้2วิครับ แต่ก็เพียงพอนะครับตายครับ แล้วตบบ้านต่อครับจังหวะนี้มีที่ซ่อมบ้านนะครับถ่วงเวลาไว้อยู่นะครับ Topson ไม่เอาอะไรทั้งนั้นครับตบเอาให้แตกไม่ให้โอกาสแล้วรวบ ตบสิปรับปรับไอที่ซ่อมป้อมก็เด้งเลือดบ้านสู้อยู่ รวบมาครับเอาฮีโร่ก็ได้ Nature's Prophet โดน stun โคตรนานตายไปอีกครับ ใครออกมาจากบ้านโดนรวบตายหมดครับ แล้วมีโอ้โห Fortify ยื้อเอา backdoor ติดนี่หว่า backdoor protection นะครับติดนะครับ creep หมดไงตีบ้านต่อไม่ได้นะครับต้องถอยมาก่อนนะ เกือบ end แล้วเชียวนะ ทีม Dire ยังมีโอกาสอยู่นะฮะ และจังหวะนี้ระหว่างที่ Topson ครับกำลังฟาร์มอยู่แล้วก็กัน creep ให้บ้านตัวเองอยู่นะเพราะอย่าลืมว่าบ้านเขาเนี่ย barrack แตกไป2เลนนะครับแล้วป้อม tier 4ก็เกือบแตกเฟลดวอยครับเดินมาฟาร์มข้างบนนะครับแล้วก็เจอ Morphling ครับ waveform มาแบบไม่รู้สร้างมาจากไหนครับแล้วเขาก็รวบไอโคโนสวนไปครับ แล้ว Morphling ก็ตายนะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม Morphling เข้าหาวอยเองให้โดนครอบตายเองเหมือนกันบางทีก็ไม่เข้าใจคำตอบเหมือนกันนะ เฟลดวอยมีชีตด้วยอ่ะแล้วเนี่ยครับ Timbersaw ครับก็โดนเฟลดวอยไล่ตีต่อ bash รัวๆเฟลดวอยกินชีส mana เต็มเอามาไล่ต่ออีก กลายเป็นว่าตายคู่เลยนะครับช็อตนี้ครับทั้ง Timbersaw ทั้ง Morphling นะครับ เป็นภารกิจจะฆ่าวอยนะครับก็ตบหัวตัวเองนะครับในขณะที่ Topson นะครับตอนนี้ก็ ฟาร์มมันๆนะครับเขาจะออกคาถาฟ้ามาเล่นนะครับคาถาฟ้า Chaos Knight เนี่ยคือเอาจริงไม่ค่อยมีใครออกหรอกนะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ Morphling ครับช็อตนี้พยายามจะเดินหนีวอยนะครับโดน arrow Mirana stun มัน4วิอะแล้ว ulti Oracle ถ่วงไว้แต่ว่าโดน damage เยอะจัดนะครับ โดน damage เยอะมากนะครับตายอยู่ดีนะครับ คำนวณนี่แล้วไม่ทบกันนะฮะ นี่เสียเยอะเกินไป จังหวะนี้เนี่ย Topson รู้ตัวว่าถ้าเกิดไม่รีบเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะอดเล่นแล้วนะครับเขาก็เลยต้องขาย power trade นะเพื่อมาซื้อคาถาฟ้านั่นเองนะครับตอนนี้คาถาฟ้าก็กำลังบินมานะครับเอฟเฟกต์คาถาฟ้าของ Chaos Knight เนี่ยคือเวลาเรากด ulti เนี่ยเราจะได้ร่างปลอมของเราเนี่ยเพิ่มมาตัวหนึ่งแล้วเราก็จะได้ร่างปลอมของเพื่อนแถวๆนั้นนะมาเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ก็คือมันจะสร้างร่างปลอมตามฮีโร่ที่อยู่ละแวกเราอะเพิ่มให้เรา เป็นโบนัสจากของเดิมอีกอะเป็นกองทัพ illusion อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็น่ากลัวมากแต่ว่าคืออย่างที่บอกนะออกเอามันเฉยๆนะครับคือถ้าเป็นเกมปกติเนี่ยแนะนำออกอย่างอื่นนะครับอย่างตอนนี้ครับดูครับเดินมาใกล้ๆเพื่อนซะหน่อยเปี้ยงเข้ามาครับเนี่ยมีร่างปลอมเฟลดวอยโผล่มาครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมีร่างปลอมแบบมิลาน่าด้วยอะไรเงี้ยนะมีร่างปลอมวอยสลิดด้วยเนี่ยเห็นร่างปลอมมิลาน่าปะแล้วเวลารวบมาเนี่ยมันก็จะมาหมดเลยนะมีร่างปลอมแบบหลายๆตัวนะ <laughs> เป็นแบบวาไรตี้มากนะ เนี่ยครับรวบมาเปี้ยงเข้าไปโอ้โหโนเทล รวบโนเทลตบหายไปเลยครับโหต้องไปเคลียร์กันหลังไมค์แล้วจอนี้แล้ววิ่งมาไล่ตบมันเจอเฟสต่อด้วยรวบมาหายหมดนะครับก็ไลท์ double kill นะครับ ก็ปิดเกมไปนะครับด้วยกองทัพ Illusion นั่นเองนะครับ ปรับปรับปรับ แตกนะฮะ ก็ชนะจนได้นะเกมนี้ comeback พอสมควรนะเสียเปรียบ 15,000 นะช่วงกลาง และนี่ก็คือ Chaos Knight ครับโดย Topson นั่นเองนะครับก็อย่างที่ Request กันมานะหวังว่าจะชอบกันนะจริงๆก็เอาไปเล่นตามได้นะ Chaos Knight Mid ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะใน Public Game นะครับถ้าเกิดเล่นเป็นรู้ step รู้ item หน่อยก็สามารถแบกทีมได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบนะครับส่วนใครที่หลับไปแล้วก็ฝันดีนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Lakoi DotA2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ